สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม Prachasan Saenpakdee กลับมาพบพูดคุยกับทุกท่านเช่นเคย คลิปวิดีโอชุดนี้กำลังจะคุยให้ท่านฟังในเรื่องของ Road to Success เส้นทางสู่ความสำเร็จของคนรุ่นใหม่ มีหลายเงื่อนไข หลายเส้นทางความสำเร็จ วันนี้ผมจะคุยให้ท่านฟังสั้นๆดังนี้ครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน KFC GPS PDAC คนที่ประสบความสำเร็จจำไว้นะครับ เขาจะมีความชัดเจนในสิ่งที่เขาต้องการ Know what is the real thing อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ และเขาก็จะโฟกัสในสิ่งที่เขาต้องการนั้น เขาจะพูดถึงเขาจะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งนั้น ที่สำคัญเขาจะทำแบบที่มีความมุ่งมั่น รู้สิ่งที่ต้องการจับจ้องจดจ่อและมุ่งมั่นนี่คือเงื่อนไขแรกของความสำเร็จ เรื่องที่สองก็ฝากถึงท่านก็คือ GPS หลายท่านขับรถเดินทางก็จะมีตัว Global Positioning System หรือ GPS นำทาง แต่กรณีที่เราต้องการประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญครับ ตัวแรกสุดคือเป้าหมาย เป้าหมายต้องเคลียร์ว่าเราต้องการอะไร เมื่อเป้าหมายชัด มีแผนสู่เป้าหมายนั้น เมื่อมีแผนสู่เป้าหมายนั้นก็มี schedule หรือ action plan ที่จะไปสู่ ตัวสุดท้ายก็คือ PDAC PDAC จะแตกต่างจากคนทั่วไป คนทั่วไปจะใช้ชีวิตแบบวางแผนปฏิบัติ วางแผน plan do เช็คตรวจสอบ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข act แต่สำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จ เขาจะเปลี่ยนจาก PDCA เป็น PDAC ตัวสุดท้ายจะใช้คำว่า challenge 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 คือการยกระดับตัวเองไปสู่อีกจุดหนึ่ง ด้วยการท้าทายตัวเองเสมอเป็นภาษาอังกฤษใส่คำว่า stretching stretching คือขยายศักยภาพหรือความสามารถของเจ้าของออกไป นี่คือสิ่งที่ผมนำมาฝากท่านวันนี้ ต้องการความสำเร็จ อยากได้สิ่งที่อะไรก็ได้ที่ท่านอยากจะได้ KFC อย่าลืมนะครับ GPS แล้วก็ตามท้ายปิดท้ายด้วย PDAC ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผม Prachasan Saenpakdee ด้วยดีตลอดมา ยังมีคลิปลักษณะเดียวกันนี้ออกมาให้พี่น้องได้เรียนรู้ต่อเนื่องนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีทุกท่านครับ